เรายังอยู่ที่อ่างทองนะ วันที่ยี่สิบเก้า เวลาตอนนี้ประมาณสิบเอ็ดโมง ร้อนเลย <laughs> เรายังอยู่ที่วัดต้นสนนะ <laughs> ไม่เราเพิ่งมาถึงวัดต้นสนโอเค อันนี้ตรงนี้จะเป็นวิหาร พระพุทธรูปองค์โต วิหารใหญ่มากอ่ะ วิหารอย่างงาม ใหญ่มาก เนี่ยสมเด็จพระศรีเมืองทอง เชิญนมัสการกราบไหว้ขอพรสมเด็จ พระพุทธนว โลกุล ธรรมบดีศรีเมืองทองสมเด็จพระศรีเมืองทองพระพุทธรูปทองเหลืององค์ใหญ่ลงรักปิดทองหน้ากว้างหกวาสามศอก เก้านิ้วสูงเก้าวาสองศอกสิบเก้านิ้ว โอ้องค์ใหญ่มาก องค์ใหญ่มาก อืม โอ้ใหญ่มาก โอ้ ดูดิ ดูในรูปต่างจากของจริงมากเลยอ่ะ ของจริงคือใหญ่มากสวยมาก ตะการตาเลยอ่ะ เดินมาเข้าอีกประตูหนึ่งนะประตูทางด้านซ้าย โอ้สวยมาก สวยจริงๆ สามารถเดินเดินขึ้นไปขึ้นอีกอีกชั้นหนึ่งนะ วิหารนี้ใหญ่มากอ่ะอืมเพราะว่า มีพื้นที่มีพื้นที่ให้ ให้ผู้ศาสนิกชนมี หลาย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 คนมีพื้นที่ได้กราบไหว้ได้เยอะเลยอืม ใหญ่มาก เราจะมี ทางขึ้น นี่ด้านหลัง โอ้สวยมาก รอบๆข้างบนมีระฆังด้วยนะ เห็นนะมีระฆังแขวนอยู่ แต่อย่าตีเลย <laughs> เพราะมันจะดังมาก สวยนะ เนี่ย สวยมากนี่ สวยจริงๆอ่ะ ศิลปะไทยสวยมาก โอ้ อ๋อเพิ่งสังเกตเห็นดูนี่ จะเป็น เห็นไหม เป็นพระพุทธรูป เอามาวางตั้งเรียงอ๋อมาวางตั้งเรียง อืม นะ มุมนู้นนี่แต่ว่าเขาวางตั้งเรียงแบบ แบบมีระยะนะมันหาระยะ มีความสูงความต่ำ ก็เลยทำให้มองแล้วดูสวยงาม เนี่ยสวยมากเนี่ย เนี่ยสวยมาก เนี่ยนั่นก็สวยอ่ะ เนี่ย โอ้สวยมากเนี่ยเนี่ย รูปนางฟ้าเทวดา สวยสวยมาก แต่เริ่มเห็นถึงความเสียหายบางแล้วนี่น่าจะเป็น น้ำฝน อืมต้องซ่อมแล้วละมั้งไม่งั้นจะเสียหมดเลยนะเนี่ย อืม เนี่ยเป็นภาพวาดอืมเป็นภาพวาด น่าเสียดายนะเนี่ยดูข้างหลังหรือข้างหลัง ข้างหลังก็มีทางขึ้นเดินขึ้นไป ออกแบบได้สุดยอดอะ วิหารนี้เจ๋งมาก สวยมากใหญ่ด้วย อืม ไม่คับแคบ อืมนะไม่คับแคบ มีทางขึ้นด้านหน้ามีทางขึ้นลงด้านหลัง อืม เวลามีกิจกรรมอะไรเงี้ยมัน จะสะดวกมากเลยอะจะทำอะไรได้สะดวก วิหารนี้ดีมาก ใหญ่จริงๆ เราเดินครบรอบแล้วนะ เห็นไหม อย่างงามอ่ะโอ้งามมาก งามมาก อืมที่เราเดินมาจาก ฝั่งนี้อืม ทางขึ้น โอ้ สวยมาก ดูดิ เสียดายกล้องแคบไปหน่อย อืมไม่เป็นไรอย่าใช้มือถือถ่าย อืม อันนี้ด้านซ้ายด้านด้านขวามือของพระพุทธรูปนะ ถ้าเราเดินเข้ามาก็จะอยู่ด้านซ้าย พระพุทธบาทจำลอง ตอนนี้เราขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งแล้วนะ ใหญ่มากโหนี่เจ๋ง ตรงด้านนี้จะมี เขาเรียกว่านะ หัวใจ หัวใจสมเด็จพระศรีเมืองทอง หัวใจสมเด็จพระศรีเมืองทอง ขออย่าได้เป็น อธิษฐานขออย่าได้เป็นโรคหัวใจและเป็นคนใจดี ตอนนี้เราเดินออกมาจากวิหารแล้วนะ อ่า มีให้อาหารปลาด้วย แพปลาสีเมืองทองเดี๋ยวเราเดินไปดูกัน ตรงนี้ก็จะมีแผนที่ แผนที่วัดภาพถ่ายมุมสูง น่าจะเป็นโบสถ์ เป็นโบสถ์ อ๋อน้องเขามาทำกิจกรรม อืม อ๋อตรงนี้จะเป็นโบสถ์ โบสถ์ โบสถ์ เมื่อกี้เดินรองเท้าเข้ามานิดหน่อย อ๋อนี่ไงพระพุทธพระพุทธ ชินราชเอ้ยหลวงพ่อดำ หลวงพ่อดำ รอบๆจะมีระฆัง รอบๆโบสถ์ หลวงพ่อดำ เดี๋ยวเราออกไปทางนี้ ประตูจะมีสองประตูแต่ว่าเราจะออกออกได้ด้านเดียว อืม ให้อาหารปลา มีป้ายใหญ่ป้ายใหญ่เบ้อเร่อเลย โอ้มีกำแพง แสดงว่ากำแพงนี่เอาไว้กั้นนะกั้นเวลาน้ำหลาก อืม ทางลงแพปลามีป้ายบอกอยู่ จำหน่ายอาหารเนี่ย อาหารปลา อืม แพใหญ่เบ้อเร่อเลย แพใหญ่มาก อืมไป ลงไปดูว่าปลาปลาเยอะขนาดไหน นี่ไง อืมแพใหญ่มาก โอเคครับอ๋อขอโทษครับ มัวแต่มองข้างหน้า <laughs> นี่ เยอะเหมือนกันนะ จุดนี้คือเหมือนกับ เอาเศษอาหาร อืม เอาเศษอาหารเทลงมา แล้วก็มี มีปล่อยน้ำเพื่อไล่อาหารลงมา อ่า มาให้ปลากิน อืม น่าจะเป็นเศษอาหารที่เหลือจากพระฉันเพลแล้วอ่ะ อืม นะ ปลามาแย่งกันกินกันตึมเลย อย่างระทึกอ่ะ <laughs> ยิ่งกว่าให้อาหารปลาอีกนะ ตรงเนี้ยแย่ง แต่ก็ปลาชอบกินมากเลยอ่ะ อืม อ่ะ ไปต่อ